ศูนย์วิจัยวัคซีนแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือจุฬา Vaccine Research Center ได้จัดตั้งขึ้นโดยอาจารย์และนักวิจัยของคณะแพทยศาสตร์ ร่วมกับคณะอื่นๆของมหาวิทยาลัยได้แก่คณะเภสัชศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และคณะสัตวแพทยศาสตร์ เพื่อวิจัยและพัฒนาวัคซีนที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศ ได้แก่วัคซีนไข้เลือดออก วัคซีนป้องกันโรคเลปโตสไปโรซิส วัคซีนโรคเอดส์ และวัคซีนป้องกันโรคภูมิแพ้ไรฝุ่น ขณะนี้วัคซีนไข้เลือดออกอยู่ในระหว่างการทดสอบในลิง ซึ่งพบว่าเป็นประสิทธิภาพที่ดีและสามารถนำไปใช้กระตุ้นเพื่อให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น วัคซีนโรคเอดส์ขณะนี้ทดสอบใน Humanized Mice ซึ่งเป็นหนูที่ใส่สเต็มเซลล์ของคน เพื่อให้มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับในคนมากที่สุด วัคซีนโรคเลปโตสไปโรซิสขณะนี้อยู่ในการหาวัคซีนแอนติเจนเพื่อทดสอบประสิทธิภาพในหนูแฮมสเตอร์ สำหรับวัคซีนโรคภูมิแพ้ไรฝุ่น ขณะนี้พบว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคไรฝุ่นในหนู และสามารถที่จะนำไปใช้ในคนได้เพื่อในการทดสอบทางคลินิก ถ้าหากการพัฒนาวิจัยวัคซีนมีประสิทธิภาพดี และสามารถนำไปใช้ในคนได้ จะทำให้ลดการนำเข้าวัคซีนที่มีราคาแพง ทำให้ประชาชนไทยได้เข้าถึงวัคซีนที่เป็นปัญหาของประเทศมากยิ่งขึ้น และทำให้เราไม่เสียดุลการค้า